สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งในวันนี้ก็สกู๊ปมอทรากับมอทราตัวสุดท้ายในยุค มิลเลเนี่ยมนะครับนั่นคือ Final Mothra จาก Godzilla Final Wars นะครับ ซึ่งพูดตามตรงว่าตัวนี้ประวัติไม่ค่อยเยอะแล้วอย่างคือตอนจบมันคลุมเครือด้วยนะครับว่าตกลงชะตากรรมของมอทราตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ โดยก่อนที่พูดหนังในคลิปนะครับท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้ถ้าเกิดมีการ support เนี่ย ก็สามารถ donate ได้ผ่าน Super Thanks หรือว่าสมัครสมาชิกกันนะครับห้าสิบบาทต่อเดือนท่านจะชมคลิปใหม่ก่อนใครแบบ Early Access นะครับขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมกันมานะครับ อ่ะเอามาเข้าเรื่องกันเลยกับ Final Mothra นะครับ Mothra Final War เนี่ยมีความยาวลำตัว เจ็ดสิบสอง เมตร วงปีก สองร้อยสิบหก เมตรนะครับใหญ่มากแต่มีน้ำหนักค่อนข้างจะเบานะครับ สองหมื่นห้าพัน ตัน ซึ่งดีไซน์ของ Mothra ตัวนี้เรียกว่า Godzilla Final War เนี่ยเป็นภาคสุดท้ายที่เขาอัดทุนไม่อั้น สัตว์ประหลาดเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นการดีไซน์ใหม่ทั้งหมดยกเว้นมอทราที่เขาเอาโมเดลหุ่นจากภาคโตเกียว เอส โอ เอส มาใช้เลยนะครับเพียงแค่สีของมันเนี่ยจะดูเข้มกว่าเล็กน้อยแค่นั้นนะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องดีไซน์ของมอทรานี่ว่าเขาสร้างยังไงหรือว่าที่มาของมันเนี่ยก็ไปดูคลิปเก่าได้ของมอทราโตเกียว เอส โอ เอส นะครับเพราะมันคือดีไซน์เดียวกันนะครับ ลักษณะนิสัยของมันนะครับก็เหมือนกับมอทราในเวอร์ชันเก่าๆเนาะมอทราตัวนี้ก็เป็นผู้พิทักษ์โลกที่มีความเมตตากรุณานะครับแล้วก็ยังมีโซบิจิงของเธอเพื่อใช้สื่อสารกับมนุษย์ เตือนถึงการฟื้นคืนชีพของตัวไกแกนศัตรูคู่ปรับโบราณของมอทราที่กำลังจะมานะครับ ตัวมอทราก็คอยช่วยก็อดซิลล่าที่ถูกโจมตีจากไกแกนและมอนสเตอร์ เอ็กซ์ ซึ่งเอาจริงก็อดซิลล่าเราก็ไม่รู้ก็อดซิลล่าเกยะดีกับมอทราหรือเปล่าแต่ไปว่าเหมือนมีศัตรูตัวเดียวกันอะไรแบบนั้นนะครับเพราะทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้มีแบบปฏิสัมพันธ์อะไรกันเลยนะครับนอกจากว่ามีศัตรูเหมือนกัน โดยต้นกำเนิดนะครับมอทราเวอร์ชันนี้ก็ยังคงอาศัยบนเกาะอินแฟนนะครับมอทราเนี่ยเหมือนเป็นศัตรูโบราณกับสัตว์ประหลาดต่างดาวไซเบอร์เนติกชั่วร้ายในนามไก่แก่นนะครับ เรียกว่าทั้งสองตัวเนี่ยเป็นคู่ปรับกันมาเมื่อหลายพันปีก่อนโดยมอสซิล่าเนี่ยก็สามารถเอาชนะไก่แก่นได้และมันก็ถูกผนึกเอาไว้นะครับในฮอกไกโด มอทราก็คอยอยู่กับโซบิจินบนเกาะอินแฟนจนกระทั่งถึงปี สองพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับเพราะใน Final War มันไม่ระบุปีเนาะมันคือ สองพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับเมื่อตัวไกเก้นถูกผนึกเอาไว้เนี่ยถูกปลุกขึ้นมานะครับโดยกองกำลังของเอเลี่ยนซีเลียนนะครับ เราก็จะเห็นว่าซีเรียนนั่นคือทำเรื่องชิบหายไว้ทั้งโลกมากๆนะครับควบคุมเหล่าสัตว์ประหลาดปลุกสัตว์ประหลาดขึ้นมาให้อาละวาดโชคดีก็อดซิลล่าเนี่ยไม่ได้ถูกควบคุมนะครับมันก็ ไปตีถล่มสัตว์ประหลาดไปทั่วในขณะที่มอทราเนี่ยเหมือนหน้าที่ของเธอเนี่ยคือไปจัดการกับคู่ปรับเก่านั่นคือไกแกนนะครับพอไกแกนที่มันเคยพังไปรอบหนึ่งหัวระเบิดไปรอบหนึ่งเนี่ยมันกลับมาทำงานอีกครั้งและมันร่วมมือกับ Monster X สู้กับก็อดซิลล่ามอทราก็ได้บินมายัง มอทราก็ได้บินออกจากเกาะอินแฟนเพื่อมาช่วยเหลือก็อดซิลล่านะครับก็กลายเป็นการต่อสู้สองต่อสองไป เราเจอว่าตัวไกแกนนั้นค่อนได้เปรียบนะครับน่าจะอัปเกรดอาวุธมาด้วยเป็นเลื่อยแบบเลื่อยเลื่อยยนต์เลยนะครับ จนสุดท้ายไกแกนก็สามารถชนะมอทราได้แต่ด้วยความกากหรือว่าความโง่ของไกแกนนะครับมันโชว์เท่ระเบิดตู้มแล้วมันหันหันหลังกลับจนตัวเลื่อยที่มันขว้างไปเองเนี่ยมันหันกลับมาฟันคอตัวเองขาดและก่อนที่มอทราจะเหมือนจะสิ้นฤทธิ์เนี่ยมันก็ใช้พลังเฮือกสุดท้ายนะครับ ใช้พลังที่ถูกเรียกว่า Fire Mothra เนี่ยพุ่งโจมตีไกแกนจนทั้งสองฝ่ายระเบิดไปนะครับอ่ะในจุดนี้เดี๋ยวจะพูดถึงในตอนท้ายนะครับเพราะว่าหลายคนก็มองว่าตกลงมอทราเนี่ยมันตายหรือว่าไม่ตายนะครับเราพูดถึงความสามารถของมันก่อน ความสามารถแรกของมอทรา Final War ก็คืออ่ะความสามารถพื้นฐานเลยคือมันบินนะครับ ก็มันสามารถบินด้วยความเร็วถึงสามมัคนะครับและยังสามารถสร้างลมพายุเฮอริเคนได้จากการกระพือปีกของมัน สอง เกล็ดนะครับ ก็เป็นความสามารถที่เราเห็นยุคโชวะแล้วก็โตเกียว เอส โอ เอส ด้วยนั่นคือมอทราเนี่ยสามารถปล่อยเกล็ดพิษสีเหลืองนะครับ ออกมาจากปีกซึ่งสามารถขัดขวางการโจมตีของศัตรูได้นะครับ และทำให้ตัวไอเบลสไลเซอร์ของไกแกนเนี่ยทำงานผิดปกติและตัวบูมแมลงเนี่ยมันย้อนกลับมาใส่หัวมันอ๋อเข้าใจละ ไกแกนคือมันไม่ตายแบบโง่ๆแต่มันโดนพลังของมอทราเนี่ยสะท้อนบูมแมลงกลับมาโดนหัวมันเต็มๆนะครับ แล้วก็ตัดจุดอ่อนที่ในภาคเก่าบอกไว้ว่าถ้าเกิดมอทราใช้เกล็ดเนี่ยมันจะสิ้นอายุไขนะครับอันนี้คือไม่มีนะครับถึงแม้มันจะตายก็ตามมันในตอนท้ายๆนะครับ ความสามารถต่อมา Bomber Lariat มันอ่านอย่างนี้เปล่าขออภัยนะครับอ่านผิดนะครับ มันเป็นชื่อท่าพิเศษของภาคนี้นะครับซึ่งมีความสามารถการบินด้วยความเร็วสูงจนแบบเมื่อผ่านหัวสัตว์ประหลาดเนี่ย แรงบินของมันเนี่ยสามารถเหวี่ยงให้ไกแกนกับมอนสเตอร์เอ็กซ์เนี่ยเสียหลักได้นะครับ อ่ะและความสามารถสุดท้ายเป็นความสามารถโดดเด่นที่สุดของภาคนี้ Fire Heat Attack นะครับ เป็นพลังสุดท้ายของตัวมอทราที่มันเหมือนร่างกายของมันเนี่ยมันลุกเป็นไฟนะครับแล้วก็บินพุ่งชนไกแกนที่หัวมันก็ขาดแล้วพร้อมกับระเบิดตัวเองพร้อมกันนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันของเล่น Bandai Movie Monster Series เนี่ย พลังนี้มีชื่อร่างฟอร์มของมันเลยคือ Fire Mothra นะครับ อ่ะและนี่คือพลังของมันเนาะอ่ะเรามาดูเกร็ดกันนะครับที่ผมพูดไปข้างต้นว่าตกลงนั้นมอธร่ามันตายหรือว่ามันไม่ตายนะครับเพราะ ในช่วง end credit ของ Final War เนี่ยมันก็เป็นฉาก montage ของฉากเก่าๆใช่ไหมแต่มีฉากใหม่มาด้วยนั่นคือฉากมอธร่าบินไปยังเกาะอินแฟนต์เพราะเป็นฉากใหม่หลายคนเลยอนุมานว่าเอ๊ะมันรอดชีวิตและบินกลับไปยังเกาะหรือเปล่าแต่เราจะเห็นว่าปีกของมอธร่านั้นอยู่ครบ เพราะในระหว่างเรื่องเนี่ยมอธร่าไปโดนไกแกนตัดเสี้ยวปีกของมันไปนะครับแต่ในช็อตเนี่ยคือปีกมันครบไง มันเลยค่อนข้างจะแบบมาเป็นความผิดพลาดของความต่อเนื่องของหนังหรือว่ามันเป็นฉากที่ตัดออกไปแล้วเอามาใส่ end credit เฉยๆจากนั้นชะตากรรมของมอธร่าในเวอร์ชันนี้ Final War เนี่ยจึงไม่แน่นอนนะครับว่าตกลงเนี่ยมันตายมันระเบิดตัวเองตายเพราะไกแกนหรือว่ามันบินกลับไปยังเกาะโดยที่เหมือนแบบยังไงอะแป๊บเดียวปีกงอกกลับมาใหม่งั้นเหรอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็แล้วแต่คนดูเนาะเพราะหนังมันก็ไม่ได้ให้คำตอบชัดเจนนะครับ และเกร็ดสุดท้ายนะครับ ถึงแม้มอธร่าภาคนี้เนี่ยจะเป็นมอธร่าที่เราไม่เห็นตัวอ่อนของหนอนเลยแต่ในช็อตต้นเรื่องเนี่ยภาพวาดในถ้ำเนี่ยนอกจากภาพวาดที่มันสู้ไกแกนเนี่ยมันก็มีภาพวาดของหนอน มอธร่าสองตัวนะครับก็เป็นหนอนแฝดที่อ้างอิงมาจากของภาคมอธร่าปะทะก็อดซิลล่าแล้วก็โตเกียว เอส โอ เอส นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Mothra Final Wars นะครับเรียกว่า บทมันไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะเพราะด้วยความที่หนังแม่งสัตว์ประหลาดเยอะมากและตัวเอกก็คือก็อดซิลล่าแหละมันมอธร่าเป็นแค่ตัวประกอบเฉยๆนะครับ ก็เลยไม่มีอะไรพูดถึงเท่าไหร่นะครับ ก็ท่านผู้ชมคิดยังไงกับ Mothra Final War ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ซึ่ง ก็โปรโมทแฟนฟิกนิดนึงผมมีแฟนฟิกอยู่เด็กดีนะครับก็เป็นแฟนฟิกแนวผมชอบถนัดโนบิตะฮาเร็มนะครับอย่างล่าสุดที่ เกี่ยวข้องกับก็อดซิลล่านิดหน่อยก็คือก็อดซิลล่าของโนบิตะนะครับประมาณว่าผมรีเมค The Movie ของโดเรมอนใหม่หมดโดยเอา element จาก Godzilla The Series มาโดยเปลี่ยนเรียกว่าไงเอาโครงเรื่องของไดโนเสาร์ของโนบิตะนำมารีใหม่ตัดบิสเกะออกเปลี่ยนเป็นก็อดซิลล่าซอรัสนะครับ แล้วตัวก็อดซิลล่าซอรัสเนี่ยก็เดี๋ยวก็โตเดี๋ยวมันก็โดนรังสีแล้วมันก็จะกลายเป็นก็อดซิลล่านะครับแล้วก็เป็นการผจญภัยของโนบิตะในเนวี่ต่างๆโดยมีไคจูก็อดซิลล่าเนี่ยคอยร่วมทางไปด้วยซึ่งผมก็จะเพิ่ม บางภาคว่าจะใส่ไคจูเพื่อเป็นคู่ปรับก็อดซิลล่าไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ใส่เนี่ยก็อดซิลล่ามันจะโกงเกินไปเนาะคือแบบเป็นสัตว์ประหลาดตัวเดียวไม่มีคู่ปรับเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปอ่านกันได้เรื่องอื่นที่ผมแต่งไว้ในลิงก์ description ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ